โอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐธิดาอาสนานีค่ะ ชื่อเล่นชื่อยายีค่ะ อายุ 18 ปีนะคะ ถ้าหยีพูดว่า เอ้ย ถ้าหยีชูมือขึ้นอย่างนี้แบบนี้ให้ทุกคนพูดว่ายายีนะคะ
ได้เลยค่ะ
ยายีหมายถึงที่รัก คันโบมี่พายฮักให้มาฮัก
ยายี
ค่ะสวัสดีค่ะ ยายีBNK48ค่ะ
เย้
ก็ถ้าแพมยื่นมือให้ให้ทุกคนพูดว่าแพมนะคะ
ได้ค่ะ
โอเค3 4แพมพาราแพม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 สวัสดีค่ะแพมแพมค่ะ
เย้อันนี้มาแบบยิ่งใหญ่มี sound ประกอบ
ถ้าหนูยื่นมือให้ทุกคนให้ทุกคนพูดคำว่าเอิร์ธนะคะ
ได้เลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะหนูลืม
ไม่เป็นไรพี่ก็ลืมบ่อย พี่อยู่มา3 ปีพี่ยังลืมเลย
โอเคค่ะ เอิร์ธแปลว่าโลกรักโลกรัก
เอิร์ธ
รัก
เอิร์ธ
รักใครนะคะ
เอิร์ธ
สวัสดีค่ะ เอิร์ธ BNK48 ค่ะ
เย้
ถ้าฮูปพูดว่าฮูล่าให้ทุกคนตอบกลับมาว่าฮูมนะคะ
ค่ะ
3 4ตัวกลมกลมอ่ะ มีรูตรงกลาง ไม่ใช่ห่วงยางแต่ว่าเป็นฮูล่าแต่ว่าเป็นฮูล่าแต่ว่าเป็นฮูล่าสวัสดีค่ะฮู BNK48 ค่ะ
เย้
ค่ะ ถ้าหนูนะคะ พูดจบให้ทุกคนตอบกลับมาว่า มีนนะคะใช่ไหมอะ
น้องลืมชื่อตัวเอง
กุมภาก็แล้ว มีนาก็แล้ว แล้วตอนไม่
อ้าว
อ้าว เอาใหม่ค่ะ ถ้าหนูพูดจบให้ทุกคนตอบกลับมาว่ามีแล้วนะคะ
อั
นนี้ถูกแล้วนี่ถูกแล้ว
โอเคแล้วโอเคค่ะ
กุมภาก็แล้ว มีนาก็แล้ว แล้วตอนนี้ทุกคนมีมีนในใจกันหรือยังคะ
มีแล้ว
มีหรือยังเอ่ย
มีแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวพร้อมเคสเฟนนะคะ
ยังตกใจตกใจเลย
อ้าว5 4
ก่อนว่าจะคนไหน
นี่คนนี้คนนี้คนนี้5 4 5 4 3 2แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อเก้าอี้แจวเรือไปซื้อเก้าอี้ขอเชิญน้องจี้ลุกขึ้นมาแจวอ้าวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวไปแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
อ้าว
ขอเชิญ
น้อง
จีจี้แนะนำตัว
พร้อมแคสเฟค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อว่าจีจี้นะคะเดี๋ยวอายุ 14 ปีค่ะ ก็ถ้าจีจี้ยื่นมือไปให้พี่ๆทุกคนแล้วก็พี่ๆทุกคนก็ขอให้พูดว่าจีจี้นะคะ
ได้จ้ะ
แบตหมดให้เดินไปหาปลาแต่ได้ขาดความรัก ให้เดินมาหา
จีจี้
ให้เดินมาหาใครนะ
จีจี้
สวัสดีค่ะจีจี้BNK48ค่ะ
มาที่คนต่อไปเลยดีกว่านะคะผม
ทำขบวนการสุ่ม
เสียงพร้อมปึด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 
น้องพร้อมนะคะ อย่าหลับในนะคะ วิ่งให้ทันนะคะ
อย่าหลับในนะคะ
โอเค
โอเคนะคะ5ฮะ อ๋อ เดี๋ยวจะเราเปลี่ยนสถานที่ให้น้องๆไปเต้นบนเวที
มี stage ไปอีก
มี stage ส่วนตัวด้วย ไม่น่าเชื่อเลย เอานะคะ 5 4 5 4 3 2 แจ
แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเอ้าแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อเค้กวันเกิด แจวเรือไปซื้อเค้กวันเกิด ขอเชิญน้องโยเกิร์ตลุกขึ้นมาแจวเอ้ยแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเอ้ยแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
ขอเชิญน้องโยเกิร์ตมาแนะนำตัวพร้อม catchphrase ค่ะ
เย้ใช่ค่ะ ชื่อแล้วก็ catchphrase
สวัสดีค่ะโยเกิร์ตค่ะนพรดาเลิศวิยาพรอายุ 15 ปีค่ะ ถ้าหนูยื่นมือให้ให้ทุกคนพูดคำว่าเกิดนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ใครไม่เกิดแต่โย
เกิด
โย
เกิด
โย
เกิด
ใครไม่เกิดแต่โยเกิดนะคะ สวัสดีค่ะโยเกิร์ต
4 5 4 3 ไป
แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
เฮ้เฮ้
แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อเกม แจวเรือไปซื้อเกม ขอเชิญน้องเฟรมลุกขึ้นมาแจวเอ้าแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
เฮ้เฮ้
แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
ขอเชิญน้องเฟรมแนะนำตัวพร้อม catchphrase เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนันทภากิติรัตนาวิวานะคะ ชื่อเล่นชื่อเฟรมค่ะ อายุ 15 ปีค่ะ ก็ catchphrase ก็เป็น เวลาถ่ายรูปอย่าลืมโฟกัสที่เฟรมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเฟรมมิน
อ่ะลงมา
มา
เอาไปที่คนต่อไปเลยอ่ะผม
คนต่อไปครับ
โอเคนะคะ ทุกอย่างพร้อม 5 4 5 4 3 ไป
แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
ไป
แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อเพชรแจวเรือไปซื้อเพชร
ขอเจอน้องเกต
ลุกขึ้นมาแจวอ้าวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
ขอเชิญน้องเกรซแนะนำตัวพร้อม catchphrase ได้เลยค่ะ
ชื่อนางสาววิรันพัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเกตค่ะ
ค่ะ
อายุ 17 ค่ะ ก็ถ้าเกตทำแบบนี้ให้ทุกคนพูดว่าเกตน่ารักนะคะ โอมบาดาบิงบาดาบูม เกตขอสั่งให้ทุกคน
Action
โอมบาดาบิงบาดาบูมเกตขอสั่งให้ทุกคนพูดว่ากักหน้าเรด
เกตน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
อ่ะกล้องพร้อมเสียงพร้อมทุกอย่างพร้อม 5 4 5 4 3 2 ไปแจวมา
แจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อเบอร์เกอร์แจวเรือไปซื้อเบอร์เกอร์ขอเชิญน้องป๊อปเปอร์ลุกขึ้นมาแจว
ไป
แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวอ้าวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวอ้าวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำ
ขอเชิญน้องป๊อปเปอร์แนะนำตัวพี่ขอเชิญพี่ป๊อปเปอร์แนะนำตัวพร้อม catchphrase ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พิญญาดาจึงการจนาป๊อปเปอร์ค่ะ อายุ 21 ปีค่ะ ก็ทุกคนคะชอบป๊อปคอร์นไหมคะ
ชอบค่ะ
แล้วชอบป๊อปอายไหมคะ
ชอบค่ะ
แล้วป๊อปเปอร์ล่ะคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้
ดีจัง ก็คือจะให้พูด catchphrase ก่อนหรือว่าจะให้เต้นรถตุกๆก่อน
เต้นก่อนโอเค
โอเค ก่อนเพื่อเป็นการ warm up นะคะจะให้ทุกคนเต้นเพลงสันทนาการ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากเต้นเสร็จให้พูด catchphrase
โอเค
โอเค
เมื่อกี้ให้กล้องเห็นไปแล้วนะว่าเพลงรถตุ๊กตุ๊ก
ค่ะ
อ่ะใครร้องเป็นบ้าง
อ่ะหนูว่าพี่เอิญทำได้เพราะพี่เอิญแบบว่าเป็นถือว่าเป็นผู้อาวุโสสุดในน้องๆค่ะเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
ใช่
กดดันอีกกดดัน
รถตุกตุก
ตุ๊กตุ๊กค่ะ
พี่เอิญร้องเป็นไหมคะ
เราที่เราเคยเล่นกันใช่ไหม
ตุ๊กตุ๊ก
บรรทุก
ทาน
อะไรนะ
คนละเพลงแล้วคนละบ้าน
มันมีหลายเวอร์ชัน
รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านถ้าเบอร์จูเน่อะหนูไม่รู้
ทะยาน
บรรทุกฐานแล้วอะไร
อ่ะใครร้อง
ขึ้นสะพาน
ลงสะพาน เลี้ยว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาช้ากระตุก
กระตุกกระตุกโอเค
อ่ะพี่โอ๊ตเชิญ
มาสมมติว่าขับอยู่บนถนนกรุงเทพนะคะ
โอเค
ต้องใหญ่
3 4รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานลงสะพานเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาช้ากระตุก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 
โอ๊ย
ช้ากระตุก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 อ้าวช้ากระตุกกระตุก
แรง
ผ่านไหมคะผ่านไหมคะ
ผ่านไหม
ผ่านไหม
หนูว่าพี่ไปได้อีกพี่เอิญ
หนูรู้ว่าพี่ทำได้
พี่เอิญ
เมื่อกี้ไม่ใช่กระตุกเมื่อกี้มัน
เอากระตุกกระแทกหน้าเลยค่ะ
ปล่อยมันออกมาพี่เอิญไม่ร้ายแต่น่ารัก
อ๋อหลุดธีมหลุดธีม
หลุดธีมเหรออันนี้นะมันคิ้ว
ช้ากระตุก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 
แต่หนูว่าพี่คนเนี้ยไม่น่ารักนะแซ่บ
เอ้ยไม่ธรรมดา
เดี๋ยวค่อยมาเมาส์กัน
โอเคค่ะ
แนะนำ
แนะนำตัวค่ะ
ความ catchphrase
catchphrase ครับ
ถ้าหนูทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ให้ทุกคนตอบมาว่าใจนะคะ ใจ
ครับใจ
โอเคค่ะ บังเอิญบังเอิญบังเอิญติด
ใจ
ติด
ใจ
ติด
ใจ
สวัสดีค่ะ เอิญ BNK48 ค่ะ
กล้องจะได้ดูด้วยสะกดถูกหรือเปล่า
โดนโจมตี เพลง
เพลงแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลด้วยนะคะเราไม่แอปเปิลธรรมดานะคะ
basic basic
แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่ถามว่าคนรู้จักเพลงนี้ไหม มีคนนึงบอกว่าไม่รู้จักโมเน่นะคะโมเน่
แต่เอาจริงๆไม่แปลกใจเพราะมันเป็นเพลงที่เหมือนแบบพอโตขึ้นเขาไม่ค่อยใช้กันแล้ว เหมือนมันอะอนุบาลประถม แล้วพออนุบาลประถมรุ่นนี้ก็เลยไม่ทันแล้ว
คนที่พยักหน้ากับเรามีแค่คนเดียวคือพี่เอิญ ใน5คนมีแค่พี่เอิญที่อยู่กับเรา
ดูจาก catchphrase ก็
ได้
ได้ค่ะ
จริง ๆ ปันรู้จักเพลงบังเอิญไหม
รู้จักจาก SuckSeed
อ๋อ
แต่ว่าตอนแรกไม่รู้
ทันโอเคยังทันดีใจใจ
ชีวิตต้องลอง SuckSeed หนึ่งไป
โฆษณาเฉย
เข็ม
เลยค่ะ
ขึ้น stage เลยอุ้ยเราต้องมีท่าไหมอะปกติเต้นยังไงกันแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
ใส่ตูดปะ
จริงเหรอ พี่ <laughs> เนยเหมือนออกกำลังกายแอโรบิกเออ
ไหน ยังไงคะคุณ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไงดี
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปอุ้ยไหนมา มันต้องใส่ก้น
พี่เขาบอกว่าเป็นใส่
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลกล้วยกล้วยกล้วย
ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
โอเค
อันนี้เป็นแบบน่ารักใช่ไหมคะ
แบบคิ้วๆนะ
คิ้วๆแต่อยาก
จัดเลยจัดเลย
แต่ดูจากน้องแล้วก็ได้อยู่
ป่ะ3 4แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกออ้าวกล้วยกล้วยกล้วย
ว้าว
ส้มส้มส้ม
อ้าว
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มอ้าวแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มอ้าวแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มอ้าวแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มส้มส้ม
จะต้อง
แกล้งหนูหรือเปล่าอ่ะแคทเฟสแคทเฟส
ก็ งมเข็มในมหาสมุทรคงจะยาก ถ้าไม่อยากลำบากมางมรักในใจเจ้าเข็มได้นะเจ้าค่ะ
อ๋อเจ้า มีความอ๋อเจ้าชื่อ
ชื่อค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าเข็ม BNK48 ค่ะ
เย้ น่ารักอ่ะ
น้องบอกอู้บังไหม
บังปะไม่บังไม่บัง
หนึ่งสองสาม
กิ่งก้านใบ
เอ้ยเฮ้ยเพลงนี้ร้องยาก
ไม่ไม่ยากไม่ยาก
จริงอ่ะ โอเค งั้นพี่เตนิส
กิ่งก้านใบเวอร์ชั่นฮะของพี่หินเต้นยังไงน่ะมันมีหลายเวอร์ชันน่ะ
หนูเชื่อว่าพี่พีจะทำได้เด็ดกว่าชักกระตุก
เอาผสมกันเลยค่ะ
เอาผสมทุกอย่าง
หรือว่าเป็นสะบัดสะบัดไหมสะบัดแบบแขนหัว
เอาแบบเช่ๆคูลๆสายพี่พีคเลยก็ได้นะเอ้ยไม่ใช่พี่ดิพีคใช่ปะ
พี่เป็นน้องนี่
เป็นน้องมันโอเค มา
one two three
go
กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งอ่ะกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบชะชะกิ่งก้านพี่เนย
โอ้
คือน้องทำได้ดีมาก แต่
เรา
ที่เรา
คนละบ้านอ่ะ คนละบ้านอ่ะ
ไม่เป็นไรเรามีหลายเวอร์ชัน
ใช่
แคทเฟสเลยค่ะ
โอเคถือว่าผ่านเลยค่ะ
ค่ะ
ทุกคนรู้จักเพลง 10 20 30 40ไหมคะ
เลย
รู้จักค่ะ
1 2 3 10 20 30 40 10 20 30 40 ผมช่วยคนจน ผมช่วยคนรวยมาช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในใจทุกคนละค่ะ
เฮ้ยดีอ่ะ
เนาะครีเอทีฟ
ชื่อพีคค่ะ พีค BNK48 ค่ะ
เย้ค่ะ
ถูกเผาเลย
น้องบอกอะไรก็ได้รอนานแล้ว
หนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาเอ้าไก่ย่างถูกเผาเอ้ามันจะถูกไหมเสียบเอ้ามันจะถูกไหมเสียบเอ้าเสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวาเอ้าร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเอ้าไก่ย่างถูกเผา
อ้าว
ไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบเอ้ามันจะถูกไหมเสียบเอ้าเสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเอ้าร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเอ้าร้อนจริงๆร้อนจริงๆน้องบอกปล่อยหนูไป
เฮ้ยสนุกเหมือนกันนะแกล้งน้อง
สนุกเหมือนกัน
ไม่ร้ายดีไม่ร้ายดีน่ารักมัน
โอเค
แนะนำชื่อกับ Cat Face เลยครับ
ก็ถ้าหนูยื่นมือให้ทุกคนพูดว่าพิมพ์นะคะ
ได้ค่ะ
แตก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 เสียงอะไรนะเสียงอะไร เสียง
พิมพ์
เสียง
พิมพ์
สวัสดีค่ะพิมพ์ BNK48 ค่ะ
ปิด job ปิด job อ้าว น้องยิ้มแปลกๆมันมีอะไรจะเล่น คิดไว้
คนนี้ต้อง peak สุดเลยนะ คนสุดท้ายปิด job finale
เยี่ยม
คาดหวังเลยนะเนี่ยล้อเล่น
อันนี้เพลงอะไรนะคะ
โมเน่
ไม่
เพลง
เพลงโมเน่แล้ว
ฮิปโปค่ะ
ฮิปโป
ฮิปโปต้องตัวใหญ่นะ
สามสี่
ฮิป
ฮิปฮิปฮิปโปโอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 อ้าวฮิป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 โปโอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 อ้าวฮิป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 
แนะนำตัวเลย
จะพูดแก้มหนูยืดได้ตลอดเลย
แบมบูไหม
โอเคแคทเฟส
ถ้าหนูยื่นมือให้ทุกคนพูดว่าโมเน่โมเน่นะคะ นะคะ นะคะ
นะคะเลยเหรอ ตลกอ่ะ
ทุกคนหยุดก่อนอย่าเพิ่งไปมานี่มานี่
โมเน่โมเน่
มานี่มานี่
โมเน่โมเน่
มานี่มานี่
โมเน่โมเน่
สวัสดีค่ะโมเน่ BNK48 ค่ะ
Cat Face
ขอ Cat Face หน่อยค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าอีฟทำมืออย่างนี้ให้ทุกคนพูดว่าอีฟนะคะ พร้อมยังคะ โอเคหนึ่งสองสาม We wish you a Merry Christmas
Eve
We wish you a Merry Christmas
Eve
and a Happy Christmas
Eve
สวัสดีค่ะ อีฟ BNK48 ค่ะ
โอเค
เย้
ขอบคุณมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวขอ Cat Face ก่อน Cat Face ก่อน
ค่ะก็ถ้ายื่นมือไปให้พูดคำว่าข้าวฟ่างข้าวฟ่างนะคะ
ได้ค่ะ
ข้าวหอมก็ไม่ใช่ข้าวสวยก็ไม่ใช่แล้วข้าวอะไรนะข้าวอะไร
ข้าวฟ่างข้าวฟ่าง
สวัสดีค่ะข้าวฟ่าง BNK48 ค่ะ
นี่หรอ
เมาคลีล่าสัตว์
เมาคลีจริงเหรอเฮ้ยน้องศักดิ์สิทธิ์มากจริง
ไม่ทราบว่าไหว้วัดไหนมา
สายมู
มาค่ะเชิญ mini stage ครับผม
บนเวทีเลยค่ะ
โอ้
คือต้องกระโดดตั้งแต่ตรงนู้นมาตรงนี้ ต้อง create ท่าเองนะคะเพลงนี้ได้ไหมคะ ขอเลิศๆนะพร้อมไหมคะทุกคนพร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
โอเคค่ะ
1 2 3
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์คาแชคานคาแชคานทะลงน้ำมันออกมาให้หมดทะลงน้ำมันออกมาให้หมด มันข่าวัวมันข่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์คาแชคานคาแชคานทะลงน้ำมันออกมาให้หมดทะลงน้ำมันออกมาให้หมดมันข่าวัวมันข่าควาย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
โอเคค่ะ
เย้แคเฟ่ครับผม
แคเฟสไป mini stage ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหนูยื่นมือออกไปนะคะให้ทุกคนพูดว่าเอ้ยนะคะ
เอ้ย
เอ้ย
ได้ได้ได้เอ้ยเอายังไม่เอา
เอ้ย
แปลกอ่ะ ผ่านไปนะเมื่อกี้
ทุกคนคะหนูชื่ออะไรนะคะปาปายา
เอ้ย
ปีรัญญา
เอ้ย
ปาเอยา
เอ้ย
เออถูกแล้ว สวัสดีค่ะปายา BNK48 ค่ะ
เย้
โอทะเลแสนงาม
ไปขอมันๆนะคะ
ไป mini stage สักกันนะคะ
นี่มาแล้วครับน้องแพนเค้ก เพราะว่าคนชื่อแพนเหมือนกันมักจะเต้นแซบใช่ไหมคะ
นี่ต้องไปเต้นแข่งไหมไปเต้นข้างกันเลย
เจอพี่ดึงดาวเลยนะ อุ้ย พูดจริงปะเนี่ย
พร้อมไหมพร้อมไหม
มานะคะพร้อมค่ะทุกคน
one
two three
โอ้ทะเลแสนงาม
แสนงามแสนงาม
ฟ้าสีครามสดใส
สดใสสดใส
มองเห็นเรือใบ
เรือใบเรือใบ
แล่นอยู่ในทะเล
ทะเลทะเล
เมื่อตะวันตกดินตะวันตกดินตะวันตกดินเห็นเครื่องบินผ่านไป
โอ้โห
ข้าว
อนทันใด
อ่ะทำไมพี่เห่าเองอะ
มันต้อง
คือเอ๊ะน้องต้องเห่า นี่คือเห่าเห่าเห่าแล้วเห่าแล้ว
โอเค ขอแคเฟ่ค่ะแคเฟ่
ก็ถ้าหนูยื่นมือให้ขอให้ทุกคนพูดว่ารักแพนเค้กนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ แพนเค้กต้องคู่กับฮันนี่ ถ้าอยากได้เราเป็น baby ต้องพูดว่า
รักแพนเค้ก
อะไรนะ
รักแพนเค้ก
สวัสดีค่ะแพนเค้ก BNK48 ค่ะ
เย้